พอละ เตรียมสังหารมันไอ้นี่มันเป็นกรรมการไอ้สัตว์ ฟันคอแม่ง โอ้ โอ้ยสัตว์ โหด เย้กรรมการเฮียกรรมการเฮีย เฮ้ย ไอ้พวกนั้นคนดูแน่เลยมันช่วยชิวชินหมิง อ้าว เอ้ยไม่ใช่กูเชียร์แก้วไอ้สัตว์กูเชียร์แก้ว โอลิมปิกในครั้งนี้กูไม่ยอมแพ้หรอกมา ฆ่าแม่ง ผมขอบอกไว้ไอ้ขวานใหญ่ตัวเมื่อกี้นะครับที่สังหารเลนาร์ดไปเนี่ย มันก็คือมันชื่ออะไรอะ เอ็กโคมาจินิ <laughs> อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้หรอกอะไรมาจินิเนี่ยแหละ สคริปต์ก็ไม่มี เย่ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องการกระสุนเลยอะ ครับอันนี้ก็ระเบิด เราต้องการอย่างแท้แน่นอน กระสุนด้วย มาเลยเว้ย ต้องใช้ปืนแบบคันแรงอ่ะ กูมูตูเซ กูมูตู เตรียมเล็งครับ ว้าวแม่งมาแล้วเว้ย แม่งพังประตูได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวมันพังประตูตรงนี้ได้ครับมาแล้วเว้ย อันนี้ปืนผมอัพมาเรียบร้อยครับ อย่าหาว่าผมโกงเลยนะ ผมอัพมาจริงๆมาแล้วมาแล้ว วิโลดิ้ง ครับเตรียมตัวไปสู้กับพี่ขวานใหญ่กันเนี่ย ไปเลย เราไม่ไหวแล้วอัลฟาทีมช่วยเราด้วย เฮ้ยมาแล้วเว้ยข้างบนอีฮะ พี่ขวัญเอ้ยมาแล้วสุด เฮีย โอ้ย ไปเร็วไปเร็วโอ้ย โอ้ยเฮียเอ้ย เชื่อว่าไปด่วนด่วนด่วน ด่วนจีไปสนีจ๋า มาแล้วมาแล้วมามึงมาดิมึงมาไอ้สุด ยิงเป้าแตกเลย ยิงไอ้หานี่ก่อนเลย โอ้ มึงอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เราผมต้องรีบไปเอาไอ้ ปืน มาแล้วครับ โอเคไปได้ yeah bitch ไอตัวนี้เขาบอกว่าแม่งเวลาสู้แม่งลุ้นระทึกอะ ไอสัตว์แดกน้ำใบท่อมมาไงวะ เฮ้ย โอ้โหคว้างระเบิดไปแล้ว ปุ้งดิปุ้งเออละ ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ฟันหาพ่อง เฮ้ยไปดิไปดิ ไม่ โอ้ สัตว์เอ้ย พ้องตาย ผมบอกแล้วใช้กินเฮิร์บเยอะมากนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้แม่งโคตรลุ้นอ่ะ แม่งจะมาทางไหนเราไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้กูเตรียมปืน ผมเกลียดชาวบ้านที่สุดเลยอ่ะ เฮ้ยแม่งโผล่มาทางหน้าต่างพังประตูไอ้สัส มาแล้วเว้ย มาเลยอีหนู สวน เออมาแล้ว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  ไม่ช่วยเฮล เฮ้ยเดี๋ยวแม่งตามมา โดดเว้ย Let's go เร็วดิเร็วดิเร็วดิ อ่ะ มาเลยมึง เฮ้ย ไอ้แดก เอ้ย ทีบดิใช่ มันขึ้นชั้น2ไปแล้วอู้ มาเลยอีหนู ไอ้เหี้ยเอ้ยมาแล้ว ไอ้ฟัด โดดเร็ว เฮ้ย ไอ้ห่า กูเกลียดมึง โอ้เชิด แน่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 ไอ้สัส มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย ไอ้พวกนี้มัน ไปหา เรียบร้อยยู มันเดียวสู้กับไอ้ตัวนี้ นี่ก็คือ Alpha Team นะครับเครื่องบินของ Alpha Team ฮะ แทงโกเลตได้หลบเร็วเขาบอกให้หลบเขาบอกให้หลบ เจอ RPG หัวปีปลูกเองหน่อยยิงตุ่ม เฮ้อ เฮ้ออะไรกันเนี่ย มันร้ายแรงขนาดนี้ ขอบใจมาก ครับผมก็จบกันเพียงเท่านี้โอเคเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้า